เย็นจ้ะ เย็นเทียบเท่ากับ
สวัสดีครับนี่ครับ คลิปต่อกันจาก คลิป เอาปลานี่ครับส้มตำตำเรียบร้อยนะครับหน้าตา กับย่างปลาลูกชิ้น ปิ้ง คือสิงดบ่อยแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าบรรยากาศมันพาไปนะครับริมหนองริมทุ่ง นะครับแบบเอาไปเรียกไปทางไหนล่ะ
ตกเบ็ด
ไปตกเบ็ดครับ ครับบรรยากาศเสียงพิณเสียงแคน
เอาตายตายตาย
อันนี้ครับ
โอ้ลง
หมู่ มาเล่นน้ำครับผมก็มาแต่ไกลดอก
อืม
เลยพามาชมบรรยากาศนะครับกินส้มตำย่างปลา ช่วงนี้ปลาไข่ นะครับบรรยากาศ แต่ช่วงนี้ลงสะดุ้งบ่ได้ครับเพราะว่าเขาจะปิดตอนกลางวัน กลางคืนจังสิ
ปลาไข่เบิด
กระนำ ปลาไข่เบิดบ่
ปลาไข่เบิด
6 โมงแลงเขาเปิด
แม่น
แม่น
ช่วงนี้ปลาไข่เบิด
จะป่าบ่ใครมา
ปลาไข่ ตึกกระดุงส่วนปลาไข่เบิดบางสองสามวันน่ะ
โอ้บ่มีตัวไข่เกิน มันไข่เบิดแล้ว
ไข่เบิดบางสองสามวันน่ะนะ
แม่น
เขาปล่อยป่าไข่ก่อนตึกออก
บ่พอปลาแดก
เข้าหัวเปิด เบ้ว่าเป๊ะ
ลืม
มือถือออกจากบ้านเนี่ย
มันแกงเลยท่าน
ฮะ มันแกงในมือก็ยังนั่นแล้ว
เอาเลย
ไม่ได้เขียนชื่อไว้เนาะ
เอาได้ไหนล่ะ
ก็เลยถือเอาเลย
นี่บอก
นี่ครับบาวเปมาแล้วครับได้ยี่บ่ป่าเบ็ด
ได้บ่ตึง
แม่นเบิดได้ยิน
ยังเหรอ
ผลงาน
โอ้เดี๋ยวครับผลงาน
จักบาทล่ะ
<laughs> บอกเป็นไหนพี่ <laughs> เอาเบิดแล้วบ่
บ่ตัวครับ เงียบ
งดหล่อขอพรรษาอะไรครับ
เดี๋ยวเทใส่ขวด
นี่ครับ
ไปข้อคิว
งดอยู่นะครับมีน้ำโคกแต่ว่ายังเปิดอยู่โอ้น้ำแดงเปิดแล้ว
งดอยู่แล้วเรากินได้เบียร์
แบบนี้นะครับมาเด้อครับบรรยากาศดีๆช่วงนี้น้ำ หลายแนกหน่อย ไอ้มันลงอยู่นี่ก็พอถือกี่บ่
ลง
ง่าย
กระจม
ลงสะดุ้งวะ
มันลงก่อนกับเปียกเลย
ว่าถือตัวมันลงต้องถือได้อยู่
ได้ยืนบ่
บางอย่างลงน้ำอยากไอ้นี่แล้ว
แล้ว
ลงน้ำอยู่นี่ก็เปียกเอเหลนบ่ครับ
พอได้อยู่หันลง เดี๋ยวพังยกกัน เขาแรงหมดละ
แต่ว่ามันฮ้อนได้คันออกไปนะขนาดพิมพ์พายเรือซื่อๆยังฮ้อน
โอ้มันแข็งแข็ง
ครับ ตำ หน้าตาออกมาแบบนี้สุดยอดอีกแล้วครับผม
จำงงทุกคน
เดี๋ยวผมไอ้เบิ่งบรรยากาศ เถียงหน้าข้างกันนี่ครับ
ลูกกระด้งก็มันยังบุญชูแก่บ่
ใช่
โอ้ย
โอ้นี่
หัวซักแกเดียอยู่เด้อ
นี่มวยธรรมศาสตร์ไทย
หัวซักแกเดียอยู่
เดี๋ยวบ่าวพุ่มแล้วจะออกมาก่อนครับมากินนู่นกัน โทรมาแล้ว
เนี่ยพักเที่ยงสังคม
นี่ครับ
ว่าจะกินฝีมือไอ้เบาเจียอยู่กับมึง
เดี๋ยวซื้อว่าบ่าวพุ่มสิโทรมาแล้วครับ
บ่ว่าประเดี๋ยว
นี่ครับบรรยากาศริมทุ่งริมหนอง
มัวปลาแดกนั่นกับมึงว่า
นี่ครับ
ฟังประเดี๋ยวกันเด้อพวกเนี้ย
ครับครับ
ฟังได้เลยว่าบ่เห็น
เอาผมเลยเนาะเหมือนแดกนัวมันต่ำ
อย่างนี้ย่อย
แม่นนี่
ย่อย
นี่นะครับ บรรยากาศ
เห็นลงในเฟซว่าแกงหน่อไม้กินแค่เอง แกงหน่อไม้หวาน ไม่ได้
ท่านที่รสชาติ
ครับบรรยากาศยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อแฟนคลับทุกคนครับ มักบรรยากาศแบบนี้ก็มาหาได้ครับ ช่วงนี้บรรยากาศดีๆครับผมมาดึงสะดุ้งพร้อมแต่มันดึงได้แต่ยามกลางคืนครับ ช่วงกลางคืนอย่างเดียวเพราะว่า มี งด บ่ให้ดึงกลางวันนะครับ
อันไหน
ป่าวะ
มันอยู่เป็นคู่ว่ะ
มันอยู่ที่
อยู่ช่วงฤดูกาลสมพันธ์มัน
ปัดว่าไม่หนาวเนาะ
มันเบาได้ฤดูกาลสมพันธ์มันฤดูกาลป่าบางไข่เนาะ
ปั่นกันน้ำหยา บ้านโบสถ์เนาะ
มันมีช่วงไหน
ครับเผาปลากินตำหุ่งส้มตำน้ำกัน
ช่วง
เกี่ยวเขา เกี่ยวเขา
ช่วงเกี่ยวเขาแล้วช่วงเย็น เกี่ยวเขา
บ่ได้ไปซื้อหรอกครับ พอดีเป็นแพร่
เออน้องลมบอกปลาดูน้ำใส
พ่ออยู่ใกล้ๆกับแพร่หมู่ตะพ่อครับเพิ่นเลย เอาให้ครับ
ตอนนี้ต้นกล้าออกดอก
ให้มาเผาแต่เอาไปจริงมันบ่สดปานใดครับ
ไปใส่เบ็ดกับพ่อ
ต้องไป
ที่อัน
บ่ปลาธรรมชาติ
เฮ็ดปลาแดกเลยครับมันพอ
ช่วงหัวลมบอก
แต่น้อย
เน่าแล้ว
หาซื้อบ่มีเดี๋ยว
เบ็ดปลาไหลมันเกี่ยว
เด็กตากแดดเลยแดด เด็กปิ่ง
เขาไม่ประมาณเขาเอิ้นว่า
ตั้งแต่ก็บอกนั่น ย่างย่างมากเลย
เย็นเย็นใช่บรรยากาศให้เบิ่งกัน
เขาไม่ประมาณช่วงป่ามัน
ครับ
พูดย่างดึงลุง
ใส่หนับใส่แพอ้อนใส่เบ็ด
พูดให้กัน
มื้อนี้พากันมาสิเบ็ดพร้อมครับ
เบ็ดอีป้อมมันต้องเฝ้า
ไม่ได้เห็นดึงจักโตอยู่เดี๋ยวผมพาไปย่างไปเบิ่งครับ
ใส่จังไหนสั่นมันเบ็ดปลาไหลลอย
ใส่ไปเลยครับ มันต่อได้เทียนี่แล้ว
ใช่แม่อย่าง
กินครบเหรอผัดเผ็ดกินนี่แถวน้องครบ
แต่ว่าที่แม่ให้ได้กินเพิ่นสินึ่งแล้วแบบฟักยัดใส่ คือยังหมกใส่ข้าวเบียร์แต่ว่าหักเอาตัวใหญ่ๆมาแผ่ท้องออกแล้วก็ฟักตัวอื่นแบบนี้
ครับไปพาย่างไปเบิ่ง พากันมาตกปลาพร้อมครับ ตกเบ็ดตกปลา นี่ครับถ่ายเบิ่งบรรยากาศย่างไปน้ำขอบมันจะเป็นทางมาจังซี่แหละครับทางรถมาหอดถึงครับผมถ้ารถเก๋งอาจสิมายากครับเดี๋ยวขี่รถกระบะ นี่ก็ได้ ช่วงนี้กับ ฟ้าครึ้มอยู่ครับบ่ฮ้อนปานใด พายุเข้าอยู่ครับแต่ยังได้ตก นี่เลยครับ มื้อนี้มาแก้มือใหม่ แล้วได้กินจักโตน้ำมันขุ่นน้ำมันมาใหม่นะครับน้ำมันนี่ ครับบรรยากาศ ครับชอบบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้เด้อครับเด้อ บรรยากาศริมแม่น้ำ มีแพมีเถิบมีกระท่อม กินกันอยู่จั่งซี้แหละครับ ครับ สิ ปานใดครับ ไอ้ขันอยู่มือนี่ส้มตำก็แซ่บย่างปลา กิน แก้มไปนำครับ อันนี้กำลัง สั่งบ่าวภูมิออกมาครับให้เพิ่นไปซื้อ น้ำอยู่ครับ กินกัน
น้ำบ่มี แต่ว่า
ผมยังแล้วเย่ผมยังแล้ว
กินแห้งเลย
คือเนี่ยว่าอย่างห้องแรง
คือพระเจ้าแบบอันนี้ ขายทรงอันนี้มีคนที่เมืองไทยก็ส่งห่วยห่วยห่วย
มาจับฟาร์มมาเจ้าก็แล้วรวดนะไม่ได้กินนะ
น้ำที่กินเนี้ย ที่ยังน้ำเลย กินน้ำ
หม้อไป
เป็นไงส้มตำโอ้
เรียบร้อยดีอะ
เรียบร้อยดีแสดงว่าอร่อยนะครับ
บนแล้วเทถิ่มไปครึ่งหนึ่งไง
ว่าตรงเกินโอ้ย
โอ้
เสียงหัวเศร้าเป็นเทวดาแล้ว
สำลักเลยงาน
เกือบซับลักแล้ว
โอ้ยดีแห้งเลย
โอ้ดิพาโยม
สรุปแล้วเททิ้งใช่ไหมครึ่งนึง
ไม่แต่ป่ามันสุกอ่ะ ก็บอกเพื่อนเขาว่าเฮียเขาเฮียจะปิ้ง
เรื่องปิ้งไปเรื่อยๆครับ
อ๋อหิวข้าวสิเนาะค่อยเบิด
มันจะได้ตามอีกว่า
แต่ไม่ไปแดกไปเลย
มีตำแตง
ไม่ตัว
มีอยู่ดอกพุ่นเพีย
แต่ถึงบริความขี่รถไปเลย
ขายปลาแดกเตอร์ข้าวเติมค่อยอุ่น
โอ้ยเดี๋ยวกำลังคั่วปลาแดกอยู่
มักรุ่น
ปลาแดกไหมปลาแดกเก่าที่
เป็นคักมูเป็นคัก มีเวท
ครับโอ้ป่าบอนครับป่าบอน
เขาเป็นตัวไงแบบว่าเนี่ย
จักกระสิพายอยู่ครับ
เพื่อนมาป่าเมีย
บอนเซ่เลยครับ
บอนใส่กล้องว่ะ
การเป็นเหาะครับอยู่นี่บ้านแหลงบ่ได้หรอกครับ เอาแต่ได้แต่ลูกมันครับ <laughs> ลูกแห ขันบ้านลงซื้อนี่ล่ะ บ่าวหอยก็เลยอยากกินปลาครับผมเพราะว่าปลามันฉลาด <laughs>
ตามลูกไก่เรียนเราเรียนหนังสืออยู่
มีโอเมก้า3เพิ่นว่า
ทุกโลกมานี่ ถามเจ้าอยู่บ่เจ้าหนึ่ง
หนึ่งมาแล้ว
หนึ่งเรียบร้อยครับผม
นึ่งมาแล้วนึ่งเรียบร้อย
ถามเฮายังเขาไปเฮ็ดมาลูกชิ้นส่งนอกเลย
รับประทานได้เลย
คนหนึ่งทุกแล้วเป็นอัดไปแพ็ค
นึ่งสุกแล้วแม่นอยู่ กินบ่ค่อยบ่ค่อย
อย่างแบบนี้แหละครับบรรยากาศ
ให้ลูกชิ้นช่วยเฮ็ดได้
ไปเรื่อยๆกินไปกันไปเรื่อยๆครับผม
นี่น้ำแข็งอยู่ได้ลูกชิ้น
แม่นอยู่มันต้องใส่น้ำเย็น
เดี๋ยวตีใส่น้ำก้อนน้ำแข็ง
แล้วแต่น้ำโค้กกับน้ำแดงครับผม
ข่อยให้ไกลเลย ให้ไกลซีพี่
ตีเท
นี่ครับบ่าวหอยว่าเทถิ่มไปครึ่งนึงแล้วตำหู
หมูก็หมูหมู
ได้หลาย
ที่ลงท้องเหรอ
ที่ลงท้องแล้ว
หิวซื้อดองสิ
ก็หอยสุกละ สิ่งที่ผ่านไฟนะครับ
เอาตามันไปเพราะ
แต่บ่ค่อยไข่ปานใดครับ
ว่าตาขาวกินได้
เพราะมัน
ตาไปเลย
เดี๋ยวประเดี๋ยวเอาเขียวเลยแก
ทุกกลายเป็นเป่าเดาหลายมันขั้น
เกียร์พร้อมบ่
ขันคอ
เดี๋ยวสิไปเอามาย่างอีกนะครับ
เทียนอย่างว่ามันเด้งเลยเห็นเล็ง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 
ครับบรรยากาศ มีเพื่อนจากกอกทับบกเอาเสือมาแจกที่งานพร้อมครับ
บ่ไทยเกือบนะเกือบ
ครับผมยัง
มาจากต่างประเทศ
ของครับเรื่องกับนี่เลย
อ้อเป็นดาวทิพย์ต่างโลก
บ่ เลี้ยงในกล่องทัพเรือ
เรื่องมาจบยังอยู่เดือนหนึ่ง หนีทหาร
นี่ทหารก่อนครับ นี่ครับมาตามมาเด้อครับนี่กองทัพเรือมาจบเหลือเดือนเดียว
น้ำมาโลดคุณได้ปี48คุณ
บ่
ข้าน้ำมาแล้วครับ
คือมือก็จะว่าน้ำมือจะจับยังอยู่
มีบ่าวหอยบ่าวมาดบ่าวเปเล่ครับติดทหารกับบ่าวภูมิดีน้ำกัน4คนครับ
บ่จบผู้เดียว
ในทีมงาน
เบ้าเสียไงเรือวันที่ทหาร
โอ้ย
ไงถึงทหาร
มันรอดเข่งเลย
จับก่อนผม แต่ติดก็ต้องมาติดแล้วหาแต่ว่าติดเนาะ
ประสบการณ์ รถโดดเลยแล้วดำมาแล้วโดดเลยแล้ว
จำอะไรเลยว่าของติดพัดใด
อืม ดำยังดำ
เอ้ยสหอเดี๋ยวคุ้มจับเอาแนว
อะไรดำ
มันสวอยที่ สวอยนะคุณจะบอกหาวันเนาะ
เบาไส้จับสไตล์เก่าเลยเนาะจับถึงใบแดงเก่าหัวงอกเนาะ <laughs> บ่มีเปลี่ยนแปลงคือเก่าแต่เรียนหนังสือวะ
อย่างที่
มาดึงถึงลงอยู่แล้วทหารเรืออยู่ในโรงน้ำเธอเดียว
โอ้เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปดึงสะดุ้งให้เบิ่งครับ
ยกลุงมาจุ่มมาให้ละ
ครับบรรยากาศ
เสียบกันอยู่หน้าฝายไหม
โอ้ยสุดยอดเลยครับบรรยากาศแบบนี้ยินดีต้อนรับทุกคน ผม มักแบบกินน้ำลูกทุ่งน้ำปลาน้ำดงน้ำขังน้ำน้ำแท่งสิก็ได้ครับ นี่ก็แพ้เถาพ่อเซียวเถาพ่ออะไรครับ พ่อเพิ่นก็บอกว่าลูกอยากกินก็พากันมาดึงเอาเพิ่นว่า ยังระบาดที่นี่
ฟืน
โอ้ไปเฮ็ดฟืนครับ
เดี๋ยว นี่ละดึงปลาไปปิ้งนี่ละ ปิ้งเล็กน้อยนี่ละปลาอะไรนี่นะเราเนี่ย
ฟืนไปน้ำก็จะย่างปลาครับ
นี่ละปลาก็ยืดนี่ละเดี๋ยว
นี่มาดึงเอาปลาบัดที่ จะจอบเอาพร้อมบ่
ขาไหมครับ
ครับ
บอกมันที่แข้งขาด
<laughs> ใช้จะ ไม่มีครับผม
โอ้มันลอยเนาะมือนี่
โอ้นี่ครับบอนอีกแล้ว ปลาบอน
ยังก็เป็นขีด โอ้มันลอยเนาะ
บ่าวพุ่มออกมาแล้วครับขี่อีแตกอีแตนมาแล้วครับ
บังคับที่ทางบ่นี่
บังคับทิศทางเด้อ
บังคับที่ทางตัวนี้
<laughs> <laughs> เล่นน้ำจักหน่อยครับ
มีห้าครับเหรียญมุกครับ
มีฮาหน่อย
เหรียญมุกจักหน่อย ทำท่าเอาซื้อครับ
<laughs> บ้า
ทำไมน้ำทาเปียกวะล่ะ
นี่ครับเพิ่นเอาเสือกองทัพบกมาฝากจักหน่อย
ไม่ได้นัดกันนะครับมื้อนี้
โอกาส ไปให้รถเอาแต่ฝาแต่ฟืนก็ได้หรอก
ปลาสลิดตัวนึงเงียบปล่อยร้อง
เดี๋ยว โอ้บ่าวภูมิเอาสะดุ้งมาพร้อมจน
เอามาอย่างมือนี่ผมงงมาก
เดี๋ยว บ่ดึงเอาอีกเนี่ย เห็นแห้งนี่แหละงาอีกงาหนึ่ง นี่ดิใกล้กัน
พ่อค่ายเดี๋ยวค่ายเล่น สองอันต้นไปเที่ยวไหม เที่ยวเส้นขับมาสิเบิดไม่แห้งเด้
บ่ ตัดเอาล่มเอาอยู่นั่น
นานี พามาเลยครับปลาเยอะ
ปลาในการครับช่วงนี้
เรียกปลากินเลยครับ เรียกปลากินเลยมากปลาอีหยัง บ่จริงหรือบ่แต่เบ็ด
ดี <laughs> ขากล้องแบตเบิดครับก็เลยขอโทษขออภัยหลายครับอาจจะภาพสั่นภาพมัวแหน่หน่อย ทึ่งยางทึ่งอันนี้ครับ
เนี่ยที่บ้านมาย่างผมมักย่างอยู่เรื่อย แต่ว่ากินเบิ่งเด้อว่าแม่น
ครับรถบ่าวภูมิมาแล้วรถอีแตนเพิ่น
ต้องทิมกรอบ
มันบอกแต่ไปซื้อกับลุงในฟื้นบ่
เฮ้ย มันเลย
หมานเกิด
สะดุ้งบ่นั่น
สะดุ้งได้ฟืนเนาะ
สะดุ้งมาซื้อเนาะ แม่นดึงเอาปลาเด้ ปลากับปล่อยมันตัว
น้ำมันไหลมันไหม้มากครับผม ได้ออกได้
ดึงสะดุ้งแม่นไปเอาปลา ดึงสะดุ้งดึงอย่างเดียว ได้ปลาคือปล่อย
ครับ บ่าวพุ่มได้หยังมา
โอน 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 เห็นว่าโอน
โอ้ โอเค
เหยียบมานะ เหยียบมานะ
ครับ
แสดงว่าน้ำมันมากใช่ไหม
จะมากางสะดุ้งอยู่บ่
กางสะดุ้งงานเขาเนาะ
บ่
มากางลงไป งานไปกว้างสุดเลยอะ
ผมขอบคุณหลายครับ ติดตามช่องคนอีสานมาพื้นเมืองครับ
เบิ่งให้เป็นระเบียบคือหยัง
นี่ครับ แบบนี้นะครับ ริมหนองริมทุ่งครับผม กับทีมงานบ่าวไทบ้าน ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนครับผม สวัสดีครับ
เป็ดนี่